นิทานก่อนนอน bedtime story เรื่อง อูฐกับเทพเจ้า อูฐตัวหนึ่งถูกสัตว์ต่างๆเยาะเย้ยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอและไร้ประโยชน์ เพราะไม่มีทั้งพละกำลังที่แข็งแรง หรือเขี้ยวเล็บอันแหลมคมไว้ป้องกันตัว เหมือนกับสัตว์ตัวอื่นๆ อูฐจึงเดินทางไปหาเทพเจ้าด้วยความทุกข์ใจ แล้วพูดขึ้นว่า ทำไมท่านช่างลำเอียงนัก ข้าไม่มีกรงเล็บที่แหลมคม หรือแม้แต่เสียงขู่คำรามที่น่าเกรงขาม ข้าอยากให้ท่านมอบอาวุธและความเก่งกาจให้กับข้าบ้าง เมื่อได้ยินอูฐพูดเช่นนั้น เทพเจ้ารู้สึกไม่พอใจยิ่งนัก จึงตอบไปว่า ข้าสร้างให้เจ้าเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในทะเลทราย แต่เจ้ากลับไม่เห็นคุณค่าของมัน อูฐยังคงคำเดิมว่ายังต้องการพละกำลังและอาวุธที่ร้ายกาจ เทพเจ้าจึงกล่าวอีกว่า ถ้านั่นคือความปรารถนาของเจ้า ข้าจะเสกให้หูของเจ้าเล็กลง เพื่อว่าเจ้าจะไม่ได้ยินเสียงอันดูถูกไร้สาระที่สัตว์อื่นๆพูดอีกต่อไป นิทานก็จบลง และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่